แตงคะวันนี้ วันนี้มาร่วมส่งโมครั้ง
ร่วมส่ง
ครับผม
สุดท้ายค่ะวันสุดท้ายแล้ว
บอกอะไรกับ เพื่อนเราคนนี้บ้างคะ
ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาทุกคนเกิดมาแล้วก็ต้องตายนะครับผมสิ่งเดียวที่เรามารู้สึกมาส่งน้องโมวันเนี้ยก็เป็นเส้นทางที่วันหนึ่งเราก็ต้องไปเหมือนกันนะครับแล้วเราก็จะเจอกันวันนั้นนะวันนี้แค่ไปรอเราก่อนก้าวไปหนึ่งก้าวก้าวไปก่อนเราหนึ่งก้าว สิ่งที่เรารู้สึกเสียใจมากๆเลยนั่นก็คือมันยังไม่ใช่เวลาอันควรของน้องเขานะครับน้องเขาจากไปในเวลาที่แบบกระทันหันและอายุยังน้อย เราก็ได้แต่รู้สึกเสียใจที่เขายังไม่ทันได้ใช้ชีวิตที่มีความสุขตลอดเวลาที่เขาเคยอยู่ กับพวกเรามาเนี่ยเราไม่ค่อยได้เห็นเขามีความสุขแบบยาวๆสักทีและเขาก็มาด่วนจากไปอีกนะครับผมยังไงวันนี้เรามาร่วมส่งเขาไปแล้วเนี่ย ก็ ที่เหลือก็อยู่ที่พวกเราแล้วล่ะใช้ชีวิตกันต่อไปนะครับก็ต้อง move on แล้วก็อยากจะให้ ทุกคนก็ให้ความเป็นธรรมกับน้องด้วยนะครับในเรื่องของความเป็นจริงในเรื่องอะไรต่างๆเราก็ เอ่อช่วยกันรักษาชื่อเสียง รักษาภาพพจน์อันดีของน้องเอาไว้นะครับความน่ารักของน้องภาพที่ดีของน้องนะครับผมแล้วก็ เรื่องอะไรที่มันควรจะต้องสรุปก็สรุปด้วยความเป็นจริงด้วยความเป็นธรรมครับผม
กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในช่วงสองสามวันนี้เชื่อว่าแตงก็คงทราบเรา
คือถ้า
ครับผม
ตรงนี้ความรู้สึกของเราคือ มันเป็นยังไงบ้าง
เรื่องโพสต์ เฟซบุ๊ก เรื่องอะไรต่างๆอะค่ะแตง
ถ้าเกี่ยวกับเรื่องอ่าที่เพิ่งเรื่องโซเชียลที่เพิ่งเกิดขึ้นนะครับที่มีมือมืดใช่ไหมมือมีอะไร
อืม
อืม
พวกนี้คือ เจตนาของเขาเนี่ยผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับแต่ว่าที่แน่ๆเลยคือมันไม่ได้มีผลอะไรกับรูปของคดีอยู่แล้วเนาะน่าจะเป็นการปั่นกระแสอะไรอย่างเงี้ยคือ หนึ่งเลยเนี่ยด้วยด้วย มันต้องแยกเป็นประเด็นก่อนถ้าเกิดเป็นประเด็นของเรื่องกระแสเนี่ยมันก็ดีที่มันมีกระแสขึ้นมานะครับผมเราไม่อยากให้เรื่องนี้เงียบอยากให้เรา คนในสังคมช่วยกันผลักดันการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเจ้าพนักงานอัยการอะไรพวกนี้เราก็ช่วยกันกดดันการทำงานของเขาเพื่อจะได้ คืนความยุติธรรมให้คุณแตงโมส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือวิธีการที่เขาทำเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกต้องนะครับมันเป็นวิธีการที่ผิดแล้วมันก็อาจจะกระทบกับชื่อเสียงของคุณแตงโมด้วยนะครับ ก็อยากจะให้ เรากลับมาอยู่ที่เส้นทางที่มันเป็นทางสายกลางดีกว่านั่นก็คือค้นหาความจริงที่ถูกต้องแล้วก็ใช้วิทยาศาสตร์ใช้เหตุผลในการพิจารณาเรื่องราวต่างๆอย่างเช่นรอยแผลอะไรต่างๆเนี่ยมันมีวิทยาศาสตร์มีผู้เชี่ยวชาญอยากให้สื่อเนี่ย พี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยพยายามให้แสงกับบรรดาผู้เชี่ยวชาญไม่ว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของบาดแผลเรื่องของการเล่นเรือเรือสปีดโบ๊ทอะไรพวกนี้มากๆนะครับคือเราสังคมจะได้ข้อมูลที่มันเป็นข้อมูลที่มีความจริงแล้วก็คนก็จะได้นำไปวิเคราะห์กันต่อได้นะครับ
พี่แต๊งจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยตามหาความจริงเรื่องนี้
ผมแค่เป็นกระบอกเสียงมากกว่าเพราะว่าเราไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญเราไม่ได้มีหน้าที่ทางกฎหมายอะไรเลยนะครับก็อาจจะเป็นกระบอกเสียงในการตั้งคำถามตั้งข้อสงสัยแทนแทนแทนเพื่อนๆหรือว่าแฟนๆของคุณแตงโมที่เขาอาจจะ พูดแล้วไม่มีใครได้ยินผมก็จะมาพูดผ่านสื่อให้ ครับผม
แล้วจริงๆวันนี้ได้คุยกับทางพี่เบิร์ดบ้างไหมครับ
เอ่อวันนี้ก็ทักทายกันตามปกติแต่ว่าวันนี้คนเยอะครับผมแล้วก็เชื่อว่าทุกคนก็รู้จักกันหมดก็ต้องทักทายกันไปทักทายกันมาแล้วเราอาจจะไม่ได้มีเวลาคุยเรื่องส่วนตัวมากเพราะว่าเวลาค่อนข้างกระชั้นนะครับ